คือเรื่ององค์กรคุณธรรมเนี่ยจริงๆเราฟังดูมันเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะครับเพราะมันคุณธรรมใครๆก็พูดฉันอยากเป็นคนดีฉันอยากเป็นคนซื่อสัตย์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอผมเข้ามาเริ่มทำในเรื่องกระบวนการคุณธรรมเนี่ยองค์กรคุณธรรมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือ กระบวนการเหล่านั้นเนี่ยมันแปลงจากไอ้นามธรรมมาเป็นรูปธรรมได้แล้วถ้าคนในองค์กรร่วมกันทำเนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆ
ข้าราชการสำนักงานสรรพากรพื้นที่มหาสารคาม ขอประกาศว่า เราจะมุ่งมั่น ขับเคลื่อนองค์กร สู่การเป็นกรมสรรพากรคุณธรรม โดยจะปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ HAS ของกรมสรรพากรดังนี้ ซื่อสัตย์ หนึ่ง เราจะปฏิบัติราชการตามกฎหมาย ระเบียบ และแนวทางปฏิบัติอย่างโปร่งใส และตรวจสอบได้ สอง เราจะไม่รับผลประโยชน์ใดๆอันที่ควรได้โดยชอบ สามเราจะยึดมั่นในความถูกต้อง และกล้าปฏิเสธการกระทำที่ไม่ถูกต้อง สี่ เราจะใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า รับผิดชอบ หนึ่ง เราจะกระตือรือร้นในการปฏิบัติหน้าที่ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ สอง เราจะมีวินัย และความรับผิดชอบ ต่อตนเอง องค์กร และสังคม สาม เราจะแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบ มอบใจบริการ หนึ่ง เราจะเต็มที่เต็มใจให้บริการ สอง เราจะให้บริการด้วยความเสมอภาค สาม เราจะเป็นผู้มีจิตสาธารณะ ทำความดีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น สังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สี่ เราจะจัดสภาพแวดล้อมและใส่ใจให้บริกา ร